ถ้าคุณกำลังมองหาอุปกรณ์เพื่อทำ live streaming ขายสินค้าออนไลน์ ไลฟ์สอน หรืออบรมออนไลน์ ไปจนถึงงาน production ทำวิดีโอคอนเทนต์และบล็อกตั้งแต่เริ่มต้นด้วยตัวคุณเอง ผู้ประกอบการ หรือระดับบริษัทและหน่วยงานองค์กร Big Camera พร้อมให้คำปรึกษาและอำนวยความสะดวกในการทำงาน ด้านงาน production จากผู้เชี่ยวชาญที่จะเป็นเสมือนเพื่อนคู่คิดติดอาวุธให้คุณสามารถแข่งขันและผลิตคอนเทนต์ได้ ใครที่กำลังคิดอยากจะเป็น content creator นะครับก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่างานด้านนี้มีความหลากหลายอย่างมากนะครับ ยกตัวอย่างคอนเทนต์ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันอย่างแพร่หลาย อย่างเช่น การทำคลิปวิดีโอสอนทำอาหาร สอนแต่งหน้า สอนออกกำลังกาย การทำ vlog ท่องเที่ยว งาน hobby ต่างๆ ไปจนถึงการ live stream ไลฟ์ขายของออนไลน์ ขายเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องประดับ เครื่องสำอาง อาหารเสริม หรือขายต้นไม้ แบบครบวงจรตามความต้องการของลูกค้า พร้อมระบบดูดออเดอร์ นอกจากนั้นในระดับหน่วยงานหรือองค์กรเนี่ยปัจจุบันงาน production อย่างการไลฟ์การประชุม การแถลงข่าว หรือว่างานจัดแสดงสินค้าทั้งในสตูดิโอหรือว่าการเดินไลฟ์นอกสถานที่เนี่ยโรงเรียนสอนออนไลน์เนี่ยก็มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น งานต่างๆ เหล่านี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานอุปกรณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับตามลักษณะรูปแบบของการใช้งาน เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อที่จะตอบโจทย์การใช้งานที่ต่างกัน ซึ่งในจุดนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าการเริ่มต้นการทำงาน production ด้วยตัวคุณเองจะต้องทำยังไง ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง จะต้องตั้งค่าอุปกรณ์ยังไง ถึงจะใช้อุปกรณ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไปจนถึงการทำงานแบบ advance ต่อยอดการทำงานในรูปแบบเดิมให้มีความเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น Big Camera มีบริการ Live Process บริการจัดเซตไลฟ์ที่จะช่วยคุณตั้งแต่เลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสม การจัดการหน้างานดูแลเรื่องแสง สี เสียง ให้ภาพชัด แสงสวย ระบบไลฟ์ไม่สะดุด รวมถึงการเข้าติดตั้งอุปกรณ์และสอนการใช้งานถึงบ้าน เพื่อให้งานของคุณออกมาแบบมืออาชีพ เรามาดูขั้นตอนการให้บริการด้านงาน production กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตั้งหรือจัดอุปกรณ์ให้กับลูกค้า เราก็ต้องมาคุยกันก่อนนะครับว่างานของคุณเป็นการใช้งานแบบไหน อย่างเช่นครูสอนออนไลน์ที่ต้องการทำ live stream ให้ภาพชัดเจน เสียงต้องดังฟังชัด ไม่ติดขัด ขาดขาดหายหาย มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ที่เหมาะกับการใช้งาน แนะนำกล้องอะไร เลนส์ระยะเท่าไหร่ ไมค์แบบไหน เลือกไฟ เลือกขาตั้ง switcher ตัวไหนจบ หรือบางคนอยากจะเป็น content creator เป็นยูทูบเบอร์อยากทำวิดีโอทำคอนเทนต์ของตัวเอง อยากได้อุปกรณ์ที่ support เรื่องความละเอียดไฟล์ และโปรแกรมที่เหมาะกับการใช้งานเพื่อนำไปตัดต่อหรือ grading สี สาย Beauty Blogger หรือสาวๆ คนไหนที่ต้องการทำ vlog อยากปรับ skin tone ให้ได้ตามต้องการ ปรับสีผิวให้สวยและเนียนได้ อยากได้กล้องที่สามารถ flip หน้าจอมาเซลฟี่หรือจัด compose ได้เองตลอดเวลา เพื่อได้คลิปที่สวยงาม สีผิวสวยสว่างสดใส ถูกใจคนดูเรียกยอดไลค์เราก็จะเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำและช่วยเลือกอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นต่องานนั้นๆ ให้คุณได้อุปกรณ์ที่ถูกต้อง และเหมาะสมกับลักษณะงานมากที่สุด อยากได้อะไรเราจัดให้ ตามความต้องการตามงบประมาณที่วางไว้ เมื่อทราบความต้องการการใช้งานของคุณ และวางแผนการใช้งานอุปกรณ์แล้ว เราก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญและทีมงานเข้าไปดูแลลูกค้าที่หน้างานจริง ในส่วนนี้มีความสำคัญมากครับ เพราะแค่การวางแผนการใช้งานอุปกรณ์เพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการทำงานจริงได้ การทำงานในแต่ละสถานที่มีความแตกต่างกันไป สถานที่เล็กใหญ่ขนาดไหน ไลฟ์และมีเสียงก้องไหม ต้องแก้ไขยังไง แสงธรรมชาติของห้องเป็นยังไง จะปรับยังไงให้สีตรง เสริมอะไรให้แสงสวยเหมาะกับงานของคุณ รวมถึงสอนการตั้งค่าอุปกรณ์ เซตระบบสอนการใช้งานโปรแกรมต่างๆ และแนะนำการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆ เวลาอยู่หน้างาน ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าคุณจะทำไม่เป็น หรือกังวลว่าจะไลฟ์ไม่ได้ เพราะเราจะอยู่ดูแลคุณไปตั้งแต่ต้นจนจบ ใช้งานเองได้เป็นแน่นอนครับใครที่มีความกังวลว่าหลังจากที่เข้ามาเซตระบบแล้ว ถ้าลืมล่ะจำไม่ได้ว่าอุปกรณ์นี้ใช้งานยังไง หรือเกิดปัญหาตอนใช้งาน เรามีทีมงาน support สามารถไลน์หรือวิดีโอคอลกับทีมผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยครับ หายห่วง หรือถ้าใครอยากจะอัปเกรดอุปกรณ์ หรืออยากจะซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม ก็สามารถทักหาเราได้ตลอด Big Camera พร้อมให้คำปรึกษาครับ แล้วพบกันที่ Big Camera กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามพร้อมอัปเดตเทรนด์กล้องก่อนใครที่ Big Camera Channel ทั้งทาง Facebook และ YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวในโลกการถ่ายภาพ สวัสดีครับ